ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานช่างพรนะครับผม วันนี้นะครับก็พามาอัปเดตหน้างานช่างพรนะครับในห้องน้ำนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วช่าง
ครับ
เหลือแต่ยาแนวนิดหน่อยนะ
เหลือแต่ยาแนวครับนิดหน่อย
นะครับอันนี้นะครับแคะแซะแงะก็จะมา ถามช่างพรแล้วกันเอาจากปากช่างเลยแล้วกันนะครับว่ากระเบื้องนะครับจะเห็นว่าคนละลายนะครับนี่ลายหนึ่งนะครับนี่อีกหนึ่งลายนะครับนี่อีกหนึ่งลายแล้วก็นี่อีกหนึ่งลายนะครับ สี่ลายเลยสี่กระเบื้องนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นความหนาของกระเบื้องมันเลยไม่เท่ากันใช่ไหมช่าง
ไม่ครับไม่เท่ากันหรอก
มันไม่เท่ากันแล้วทีนี้เราทำไมเราจะใช้เทคนิคปูยังไงครับ
ต้องปูให้มันเท่ากันครับ
ปูให้มันเท่ากันคือเอาข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวว่าเอาด้านหน้านะครับให้มันเรียบเท่ากันนะครับส่วนด้านล่างนะครับก็อยู่ที่ว่าเสริมปูน
ด้านหน้า ใช่ครับ
นะครับเสริมปูนหนาหรือบางเอานะ
ครับ
นี่นะครับผมก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับช่างใหม่หรือว่าเจ้าของบ้านที่ไม่รู้ก็แล้วกันว่ามันสามารถ ใส่ กระเบื้องเข้าไปหลายลายได้นะ
ได้
กระเบื้องไม่เท่ากันก็ใส่ได้
ได้ครับได้
มันอยู่ที่ฝีมือของช่างนะช่างพรนะ
ครับ
นี่จะคุยว่างั้นนะครับผมก็ จริงๆแล้วช่างพรนะครับก็รับงานทั่วไปนะครับงานก่องานฉาบงานไม่รู้ละทั้งหลังนะช่างนะ
ได้ครับทั้งหลังเลย
ย กมุงต่อเติมอะไรงี้ได้หมดนะ
ได้หมดครับได้หมดครับ
นี่นะครับฝากเบอร์โทรให้หน่อยช่าง
เบอร์โทร 088-426-4297 ครับ
นี่นะครับผมมีปัญหาเรื่องงานอะไรก็ปรึกษาช่างพรได้เหมือนกันนะครับ
ครับได้ครับ
ช่างพรฝากเบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้ว นี่แหละเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแคะแซะแงะเอามาฝากนะครับเห็นว่าดีนะครับมีประโยชน์นะครับก็จากคำบอกของช่างเองก็แล้วกันนะครับใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ